พ่ออั่นชื่อว่าจั่งใดครับนี่
ไพบูลย์
พ่อไพบูลย์นามสกุลหยังพ่อ
สายคำพา
อยู่บ้าน
โคกเลาะ
ตำบล ตำบล
บนขมิ้น
ตำบลขมิ้น
ครับผม
อำเภอเมือง
กลนคร
สกลนครเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ พ่ออายุจักปีแล้วครับนี่
ผมเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
ครับผม
มานี่ตอนนี้พ่อ แต่ก่อนนี่ตาพ่อมีปัญหาอิหยังครับ เป็นจั่งใดครับตาพ่อ
มันมีปัญหาตามมันก็มันแล้วมันวินนี่แล้วขับตามมันนั่นไปก็เป็นมันบ่เห็นคักนะ
บ่เห็นคักเป็นเป็นมาเหิงยังพ่อ
ครับ เป็นมาปีก็แล้วครับปีปีละ
เป็นมาปี
ครับ
ครับ ก็คือ อั่น เหลียวออกไปนี่สิบ่เห็นหุ่งบ่หยังนี่บ่ครับ
มันมันเห็นมันก็เป็นบ่คักนะพอจะเลยครับอันนี้ผมไม่ได้กินอันนี้เข้าไปแล้วมันแหละคือว่าแจ้งกว่าเก่าอ่ะ
เห็นบ่คัก กินอั่น วีลูทีน
อ่า ครับผมวีโรทีนมัน
ครับ ครับ
อาการดีขึ้นผมก็เลยมาเอาเอาอีกว่าหน้าวะ
ครับ
กินซ้ำอีกวะ
ดี อาการดีนี่ดีช่วงแผงที่เท่าใดพ่อ
ฮะ
ที่ไข้ขึ้นน่ะแผงที่เท่าใดครับ
กับแผงแรกหั่นแหล้วเอาบ่มันเบิดเบิดไหมเบิดเบิดแปลว่าสองสอง
แผง ส
สองแผง
สองแผง
ครับผม
สองแผงนี่คืออาการที่ ที่พ่อเป็นที่ว่ามันมัวเหลียวบ่เห็นหุ่งนี่ไข้ขึ้น
เออมันมันอาการมันดีขึ้นนะนะแปลว่าเบิ่งหยังกะมันแจ้งกว่าเก่าหั่นนะ
ครับ แจ้งกว่าเก่า
ครับแต่เก่ามัน
เหลียว ตอนนี้พ่อมีอาการแบบไอ้ เหลียวไปนี่เห็น เห็นไกลกว่าเก่าแม่นบ่ครับ
ครับเห็นเห็นไกลมันก็ชัดกว่าเก่าหั่นนะ
ชัดกว่าเก่า
เออมันสว่างกว่าเก่าแต่เก่ามันอยากบ่อยากชัดหั่นนะ
ครับ อืมครับ
เออผมบอกเออมันมันคือผมว่าจะดีขึ้นว่ะ
ครับ
ผมก็เลยเอาอีกว่าหน้าว่ะ
เอาอีกก็น่าสิ
เอามากินซ้ำอีกว่ะ <laughs> เออ
ครับ <chuckles> แต่ว่าอั่น ผมก็ว่าอยู่ เอ้า เที่ยวก่อนสิเป็นน้องสาวผมมาส่งเนาะพ่อเนาะ
เออน้องสาว
ครับ ครับ
มันมาอยู่ส่งกันนั่นล่ะอ่า
ครับ แต่ก็มั่นใจเนาะพ่อเนาะกับวีลูทีน
ครับผมเอออยู่จักว่า
ครับ เอ้า
อ่าดีดีขึ้นแล้ว
ฝาก ฝากข่าวหาพี่น้องที่เบิ่งรายการฟังรายการทางบ้านแหน่ครับพ่อ
เออการบอกโอ้
ครับ
ลูทีนเนาะ
วีลูทีน
ลูทีนนี่วีลูทีนเนาะเออผมกินแล้วกันแต่เก้าอาการผมกัดตาผมกะมันมัวขึ้นมันบ่สว่างวันนี้กินตัวนี้เข้าไปแล้วมันก็อาการก็ดีขึ้นเออแจ้งคือกว่าเก่านะ
ครับ แจ้งกว่าเก่า
ผมว่ามัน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 ดีแหละเติบผมว่าได้
ครับ
เออผมก็เลยซื้อกินอีกวันนี้เออเพิ่มเติมอีก
เอา เอาอีกเนาะพ่อ ตามเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ กินไข้แล้วต้องตาม
<laughs> เออครับ
ครับ พ่อชื่อว่าจั่งใดก็เอาอีกจักเทื่อแหน่
ไพบูลย์
พ่อไพบูลย์นามสกุล
ส สายคำพา
สายคำพา
ครับ
อยู่บ้านโคกเลาะ
โคกเลาะ
ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองสกลนคร
ครับผม
ครับพ่อ เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
อ่า ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าโชคดี